จะเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอาหากระผม อาจารย์ DaengGuitar เจ้าเก่าโอ้ ร้อนนะครับบรรยากาศดีตอนนี้ก็มีเสียงนกร้อง ก็ ที่นี่ก็เป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่มีคนออกกำลังกายกันนะครับก็มีเสียงนกร้อง เอ่อวันนี้ก็คือตรงกับวันจันทร์ที่สิบแปดมีนาคมปีสองห้าหกเจ็ด หัวข้อธรรมะดีๆที่จะพูดให้ฟังผมตั้งชื่อว่านะครับ หยุดแสวงหาคำตอบเรื่องธรรมะด้วยภาษาสมมุติเพื่อการบรรลุธรรม จิตหรือชีวิตที่นิ่งเงียบคือธรรมะที่สมบูรณ์แล้ว เอ่อมันคืออย่างนี้นะครับผมผมให้อ่านอันนึง คืออย่างนี้ เอ่อเราจิตตื่นรู้เป็นพุทธะตลอดเวลาแต่ไม่ตระหนักรู้เราสนใจแต่เรื่องสมมุติจึงไม่วิมุตติหลุดพ้นบรรลุธรรม นะฮะเอาละก่อนจะพูดธรรมะก็ต้อง ตอกย้ำตรงนี้หัวตอนต้นก่อน ท่านผู้เจริญครับ อืมต้องดูอย่างนี้นะครับผมให้คุณดูนะครับ เอ่อ ก็ เอาละ อืม ผมเขียนว่า กล้องส่องเนี่ย ผมยืมภาษามาพูด ท่านจงฟังให้เข้าใจ และคิดตาม ผมมิได้สอนให้เชื่อเข้าใจแล้วก็แล้วไปห้ามเชื่อห้ามปฏิเสธห้ามสรุปห้ามนำไปสอนต่อ ห้ามเชื่อเด็ดขาดขอย้ำ ห้ามหยุดคิด เพราะความคิดหยุดไม่ได้ความคิดไม่มีเจ้าของ เราคือจิตประภัสสรอยู่ตลอดเวลา ท่านผู้เจริญครับ เอ่อข้อความเมื่อกี้นี้ก็คงชัดเจนอยู่แล้วก็ขอเดินมาตรงนี้หน่อยนะครับ เดินไปคุยไปด้วยนะครับ เอ่อ คือเรื่องนี้คงจะต้องใช้เวลาคุยกันพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องการใช้ความหมายของภาษาสมมุติเพื่อหาข้อยุติทางธรรมะ นะผมได้กราบเรียนท่านแล้วว่าเออ เออเวลาผมให้ความรู้ความเข้าใจธรรมะแก่คนเนี่ย ไม่ว่าผมจะไปบรรยายนอกสถานที่หรือบรรยายที่บ้านก็ดี ผมมักจะพูดเสมอว่า ผมยืมภาษามาพูดแต่งเรื่องพูดให้คุณเกิดความเข้าใจ จนกว่าเจใจรู้ความคิด ดังนั้นคุณต้องเชื่อไปก่อนว่าที่พูดมันเป็นจริงๆชั่วคราว เออผมพูดอย่างนี้บ่อยมากมาหลายปีแล้ว เวลานี้ท่านผู้เจริญผมขอปรารภตรงนี้ทีหนึ่ง ด้วยความรักและเมตตา มีมีคนหลายๆคนที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะเพื่อหลุดพ้นหรือปัญญา เขาเป็นแต่เพียงนักธรรมะแบบฉาบฉวยชอบกดดูนั่นดูนี่แล้วก็มีความเชื่อแบบลมลงและแบบ มีความเชื่อแบบโง่โง่แบบยึดมั่นถือมั่นลมลมแรงแรงแบบที่เชื่อเชื่อมาแล้วพอมากดดูคลิปผม เขาไม่สามารถฟังให้จบได้ภายในเวลาสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาที ฟังแล้วมันไม่ถูกใจเพราะผมบอกว่าห้ามเชื่อห้ามยอมรับความหมายของภาษาสมมติอยู่จริง เขาฟังแล้วงงเขาตามไม่ทัน นะและจริงผมบอกว่าห้ามถามปัญหาธรรมะ ก่อนจะพูดธรรมะให้ฟังขอปรารภตรงนี้ก่อนด้วยความรักเมตตา ขอเถอะครับท่านผู้เจริญพูดกันด้วยความรักและเมตตา หากคุณไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้คุณไม่เคยฟังอาจารย์แดงมาก่อน จู่ๆคุณเข้ามากดดูด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่ มันจะขัดเคืองเพราะมันจะไม่ถูกใจคุณ เพราะว่าผมไม่ได้เคยสอนอะไรให้ใครผมบอกยืมภาษามาพูดแล้วผมบอกว่าห้ามถามปัญหาธรรมะห้ามชวนคุย ผมมีหน้าที่พูดอยู่คนเดียว คุณต้องฟังให้เข้าใจถ้าคุณปรารถนาจะพบพระธรรมว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร ผมบอกอยู่เสมอว่าพระพุทธเจ้าสอนในสิ่งที่มันไม่มีภาษาสมมุติ คนมันเข้าใจไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเขายึดมั่นถือมั่นไปแล้วเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ เขาเป็นนักธรรมะแบบฉาบฉวยพอเข้ามาดูปุ๊บ จะเกิดการขัดเคืองคือไม่ชอบใจว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ จากนั้นก็จะมีการ คอมเมนต์ติเตียนมาเหน็บแนมมาปรามาสมาก้าวร้าวมา เออเดี๋ยวนี้ชักมีเยอะขึ้น เออมันไม่เหมาะสมในการใช้ถ้อยคำที่มันไม่สุภาพ ออกไปจะหยาบคายด้วย เพราะคุณไม่เข้าใจผมเมื่อไม่เข้าใจคุณก็ไม่น่าจะต้องมา กล่าวคำหยาบคายอะไรว่าต่อว่าผมหรือแนะนำผมหรือด่าผมอะไรเนี่ยคุณคุณทำไปทำไมก็ไม่ทราบมันมันแก้อะไรไม่ได้ คุณอาจจะทำเพราะว่ามันสนองกิเลสตัณหาคุณสนองความสะใจของคุณที่คุณสามารถ ด่าผมได้ เออบุคคลที่เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์อะไรอะไรแบบนี้นะผมเรียนให้ทราบไว้ด้วยว่าคุณจะถูกจัดการทันที แล้วคุณจะไม่ได้เจอคลิปผมต่อไป นะเรียนด้วยความรักและเมตตา เราไม่เคยรู้จักกันพอคุณมาฟังผมแล้วมันไม่ถูกกิเลสถูกใจคุณคุณเริ่มปรามาสเริ่มติเตียนเริ่มด่า เป็นแบบนี้ร้อยละร้อยเลย แต่คนที่เข้าใจแล้วเนี่ย นะมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โมทนาด้วยกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม หลายๆคนก็มาเขียนว่ากว่าจะเข้าใจได้ใช้เวลาเป็นปีบางคนห้าปีสามปีบางคนก็สารภาพผิดว่า มีคนที่ปรามาสผมเนี่ยเกือบสิบคนมาสารภาพในคอมเมนต์ นะผมก็ถือว่าโมทนาคือไม่ได้ถือโทษอโหสิกรรมให้เพราะว่า เราเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทะเลาะกันเอาแพ้เอาชนะนะครับ เมื่อผิดไปแล้ว จากนั้นใช้เวลาอีกหนึ่งปีเข้าใจก็ยังดีไม่สายเข้าใจผมผิดไปสิบปีพอปีที่สิบเอ็ดคุณเข้าใจคุณบรรลุธรรมก็ยังไม่สายหรอก อันนี้ฝากไว้ด้วยนะผมไม่ได้โกรธเกลียดคนที่ปรามาสผมนะเพราะผมเป็นพระอรหันต์ผมจบกิจไปแล้วผมมีแต่เมตตาอย่างเดียวแต่คุณน่ะ กรรมที่คุณทำน่ะมันสำเร็จประโยชน์ไปแล้วนะเพราะคุณมาด่าผมเหน็บแนมแดกดันผมแล้วมันจะมีไม่จบสิ้น เพราะจะมีคนไปตกนรกเพราะเหตุอย่างนี้รวมเสร็จประมาณสามร้อยห้าสิบล้านคนในชีวิตนี้ สำหรับคนที่ชอบเข้ามาจ้อแจ้ปรามาสผม นะบอกกันด้วยเพราะว่าคุณฟังแล้วไม่เข้าใจเอาละคราวนี้ก็จะพูดให้คนมีปัญญาฟังว่า เราเนี่ย จริงๆเราคือจิตหรือชีวิตที่นิ่งเงียบ จิตเปรียบเหมือนอาการยังไม่ตายหรือชีวิตที่นิ่งเงียบนี่คือความสมบูรณ์แห่งธรรมอยู่แล้ว เพียงแต่อาศัยปากพูดให้เกิดความเข้าใจ นะมันต้องยืมภาษามาสื่อเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วก็แล้วกันไป ห้ามเชื่อห้ามปฏิเสธห้ามสรุปห้ามสอนต่อ แล้วก็ไม่ต้องพยายามไปหยุดความคิดนะครับ ธรรมะมันง่ายๆอย่างนี้แต่ว่า คนเนี่ยยังยึดถือกับความเชื่อในภาษาสมมุติอยู่เชื่อถือในความหมายของภาษาสมมุติที่เขียนจารึกในพระไตรปิฎก นะ เชื่อไม่ได้อะไรก็ตามแต่ที่เป็นสมมุติเนี่ยถือว่าเป็นปรุงแต่งทั้งหมด คำว่าปรุงแต่งมันไม่ใช่ถูกหรือผิดหรือบาปหยาบชั่วปรุงแต่งก็คือปรุงมันขึ้นมา แต่จากการปรุงแต่งจะไปปรุงต่อว่าปรุงแบบนี้เป็นเรื่องถูกเรื่องผิดเป็นเรื่องหยาบคายเรื่องลามกบาปหยาบชั่วนั่นก็ปรุงกันเป็นทอดๆๆต่อไป แต่จิต หรือชีวิตที่นิ่งเงียบเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้เพราะจิตทำหน้าที่และมีชีวิตอยู่พระธรรมมันอยู่ตรงนี้ คลิปนี้จะมีคนบรรลุธรรมแปดสิบองค์แล้วครับผมเป็นพระอรหันต์นะครับ โมทนาด้วย กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม ผู้ที่ตั้งใจฟังคลิปนี้จริงๆจะบรรลุสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้แปดสิบองค์โมทนากราบหนึ่งกราบสองกราบสาม มันเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องแบบนี้ผมพูดไว้เยอะบ่อยมากแล้วว่าเราจะใช้ ความหมายของภาษาสมมติไปตัดสินพระธรรมไม่ได้ ในเรื่องโลกโลกทำมาหากินคุณอยากคุยอะไรก็คุยกันไปเถอะผมไม่ได้ว่าอะไรนะอยากถามไถ่อะไรแต่หากอยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรหรือว่าพระธรรมเนี่ยมันมีดีอย่างไรมีเรื่องจิตรู้จิตเห็นมีอำนาจวิเศษหรือมีคุณธรรม เอ่อเบิกบานสำราญใจหรือว่าจิตพระอรหันต์จิตเบิกบานจิตพระโสดาบันจิตพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เป็นอย่างไรเนี่ยคุณไปถามไม่ได้เพราะความหมายของภาษามันไม่มีอยู่จริง ห้ามเอามาพูดจาคุยถามกันไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันเข้าใจคนเข้าใจได้ยากและอีกอย่างคนไทยติดกับเรื่องเหล่านี้ จนเขาไม่ยอมจะทำความเข้าใจ ผมบอกแล้วไงว่า ความหมายภาษามันสื่ออะไรไม่ได้ความหมายภาษามันไม่ได้มีอยู่จริงตอนนี้กี่นาทีแล้วเอ่ย ความหมายของภาษามันไม่มีอยู่จริงผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อท่านผู้เจริญครับ นี่ก็เป็นช่วงที่สองนะครับ ถ้าใครดูจากใน TikTok คุณดูตอนแรกจบแล้วคุณมาดูตรงนี้นะ มันจะได้ต่อเชื่อมกันนะครับเพราะผมจะลงใน YouTube ด้วย เออเมื่อกี้อาจารย์แดงพูดค้างเอาไว้ว่าความหมายของภาษามันไม่ได้มีอยู่จริง คำว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงเนี่ย มันต้องเปรียบเทียบกันนะเห็นไหมอย่างง่ายๆกล้องเดินมาใกล้ๆผมเลยฮะ ผมให้คุณดูอย่างนี้นะฮะคุณดูอย่างนี้ก่อน สมมติคุณเห็นอย่างนี้ เออคุณก็เห็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้แปลว่าอาจารย์แดงหงายฝ่ามือแล้วพออย่างนี้เข้ามาปุ๊บ มันก็ไม่ได้แปลว่ามีปากกาสีดำอยู่ในมือไม่ใช่นะคุณก็เห็นอย่างนี้แล้วพออย่างนี้คุณก็เห็นอย่างนี้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเห็นอย่างนี้หรือเห็นอย่างนี้เห็นยังไงก็ตามแต่เนี่ย คือคุณได้เห็นแบบที่คุณเห็นเนี่ยมันจบแล้ว มันไม่มีอะไรคุยหรอกไม่ต้องบอกเป็นตถาตาเป็นความจริงสากลเป็นอริยสัจสี่เป็นพุทธธรรมหรอก เพราะธรรมะเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาภาษาไปชี้นำว่าจะบรรลุธรรมจะจบกิจเพราะอะไร จะเข้าถึงธรรมเพราะอะไร มันไม่มีนะครับแต่เวลานี้คนเนี่ย ที่ขาดปัญญาจะเชื่อเรื่องเหล่านี้มากว่าสามารถเอาปากบอกได้ว่า จะทำอย่างไร ให้คุณบรรลุธรรมด้วยวิธีตามปากนี้มันไม่ได้นะครับมันไม่มีถ้าคุณเชื่อคุณก็ไปอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรคุณ คุณฟังอีกอย่างหนึ่ง คืออย่างนี้ อะไรก็ตามเห็นยังไงคือเห็นอย่างนั้นไอ้สิ่งที่เห็นอยู่อย่างเนี้ยนี่คือ ไม่ต้องบอกว่านี่คือกระดาษ แล้วก็ไม่ต้องพูดว่านี่คือน้ำหมึกเป็นตัวหนังสือและอาจารย์แดงจะบอกว่าที่เห็นนี้คือไม่ใช่ตัวอักษรในภาษาไทยมันเป็นเพียงกระดาษเปื้อนหมึก ไอ้คำว่ากระดาษ แล้วก็หมึกเนี่ยมันกลายเป็นสมมุติไปแล้วนะครับผม คุณต้องคิดว่าคุณเป็นหมามันเห็นอย่างนี้คือจบ เวลาคุณเอาคำอธิบายสมมติภาษาไปใส่มันจะเลย เลยพระธรรมไปเลยอยากจะบอกอย่างนี้นะฮะอาที่คุณดูอย่างนี้นะฮะ เออเวลาเรียนเรื่องนี้ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปสี่ห้าครั้งแล้วเมื่อประมาณสักสองปีว่า คำว่าไม่มีเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้คำอย่างไรดีคำว่าไม่มีมันเปรียบเหมือนหมาแมวเนี่ย เขาไม่สามารถจินตนาการสร้างภาษาสมมุติที่เป็นภาษาพูดและภาษาเขียนได้ เป็นเป็นไปไม่ได้ที่สัตว์เนี่ยจะคิดภาษาสมมุติ ดังนั้นคำว่าไม่มีเนี่ยมันก็คือประมาณนี้เหมือนหมาเนี่ยไม่มีสมมุติแมวไม่มีสมมุติงูเหลือมจิ้งจกตุ๊กแกมันไม่มีสมมุติ สัตว์มันเห็นอะไรมันจบตรงนั้นเลย สัตว์มันเสียโอกาสฮะถ้าบังเอิญผมเสกให้มันฟังภาษาคนได้ไม่ดีไม่ดีมันมีตุ๊กแกอรหันต์งูเหลือมอรหันต์หมาแมวอรหันต์เยอะแยะเลยนะครับผม เพราะทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ต้องการสมมุติคุณเข้าใจไหม ไอ้เรื่องอย่างเนี้ยคนมาใหม่หรือคนฟังมาปีหนึ่งก็ยังไม่เข้าใจ แล้วก็จะมาด่าแม่ผมว่าเออ ถ้าไม่ให้ถามปัญหาธรรมะแล้วมันจะก้าวหน้าได้ไงเออเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเพราะคุณไปยึดมั่นกับสิ่งเหล่านั้นคุณจะไม่เฉลียวใจบ้างหรือว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ผมบอกว่าจงฟังผมพูดคนเดียว ห้ามให้คุณพูด หากคุณไม่เข้าใจคุณจงถามเรื่องผมให้คุณถามได้เฉพาะเรื่องที่ผมพูดไปแล้วท่านไม่เข้าใจอย่างนี้จะพูดซ้ำแต่คุณจะไปตั้งข้อสังเกตตั้งปัญหาขึ้นมาถามเองนี่ไม่ได้นี่คือข้อห้ามซึ่งคนเนี่ยผมพูดเรื่องเหล่านี้มาเกินสิบปีแล้วนะคนก็ยังไม่เข้าใจแล้วจะมีคนใหม่ๆหลงเข้ามาแล้วจะขัดเคืองด้วยภาษาด้วยคำพูดอย่างเนี้ย คิดว่าผมบ้าคิดว่าผมปิดกั้นปิดทาง งานครูบาอาจารย์ที่ไปสอนธรรมะก็หลงไปกับเรื่องเหล่านี้มากพยายามอธิบายว่านิพพานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จิตรู้จิตเห็นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คนก็เลยชอบกันมากมายเรื่องฤทธิเดชเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เวลานี้มีแต่เรื่องปรุงแต่งในโลกสังคมโซเชียลเนี่ยเต็มไปหมดโลกเลยคุณเอ้ย เวลาคุณอยู่คนเดียวคุณมองมองเนี่ยมันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรคุณเห็นไหมล่ะมันไม่ต้องเหนื่อยนะ หากคุณเริ่มนับขึ้นมาว่าต้นนี้คือต้นอะไรมีมีต้นอยู่สามต้นมีใบไม้กี่ใบเนี่ยคุณตายเลยคุณมองเฉยๆคุณไม่เหนื่อยเนี่ยคุณลองสมมติว่าคุณลองมองไปที่พื้นเนี่ยมีใบไม้เยอะแยะกล้องส่องไปหากคุณนั่งลงแล้วคุณนับได้มีกี่ใบ พอคุณเริ่มนับนั่นคือใช้ภาษาสมมติปรุงแต่งไปนั่งนับคุณจะเครียดทันที เพราะสมมติมันไม่มีอยู่จริงคุณไปนับทำไมการเห็นน่ะจบแล้วนะ เราเห็นอะไรก็ไม่ทราบเราได้เห็นจริงๆเห็นแบบที่เห็นพระธรรมมันคือประมาณนี้ก็ต้องอาศัยภาษาสมมติไปชี้แจงให้เข้าใจแต่สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่พระธรรมมันไม่มันไม่ได้เป็นอะไรไอเนี่ยมันยอกย้อนมันวกไปวนมา คลิปนี้ผมจึงบอกว่า ผมคงไม่ได้สอนอะไรคุณอาจารย์อยากชี้ให้คุณเห็นว่า คุณได้ยินไหม แอล อ่ะมันหยุดร้องแล้วนกกระเหว่านกอะไรมันร้องเนี่ย นะหรือเสียงผมพูดเนี่ยนี่ก็สักแต่ว่าเสียงจริงๆมันมีเรื่องยากกว่านี้นะ มีความหมายของภาษาสมมุติแทรกอยู่ในเสียงคนอย่างผมกำลังพูดเนี่ยเช่นผมถามว่า กินข้าวหรือยัง คุณคว้าสมมุติเลยกินข้าวหรือยังแต่มันมีความดังของเสียงด้วยถ้าผมพูดค่อยคุณจะไม่ได้ยินเช่นผมบอกว่า ข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง กล้องเดินมาหน่อยจะตกน้ำ กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง เห็นไหม มันมีความหมายของสมมติแทรกอยู่ในเสียงจริงๆมันมีแต่เพียงเสียงมันไม่ได้มีความหมายอะไรสิ่งเหล่านี้เข้าใจได้ยากนะเพราะธรรมะมันเอาไว้สอนให้คนกระโดดทีเดียวเป็นพระอรหันต์เลย มันเอาไว้สอนคนโง่กะโหลกกะลาควายควายไม่ได้มันมีอยู่เต็มโลกมันคอยจะ สอดแทรกเสือกเข้ามากระแทะกระแทะเหน็บแนมแดกดันมันมีอยู่ทั่วไปผมพูดคราวนี้ก็ห้ามไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้ขึ้นไปมันก็จะมีพวกเวรตะไลเข้ามาอีกผมก็เชื่ออีก นะคุณเข้ามาเมื่อไหร่ผมก็ลบคุณทิ้งไปแล้วคุณจะไม่ได้เจอผม นะคุณจำไว้ด้วยมันห้ามกันไม่ได้หรอกไอ้พวกปากคอล้อลานแบบเนี้ยดังนั้น พระธรรมเนี่ยผมต้องบอกคุณว่ามาเรียนเรามาเรียนพระธรรมผมตั้งชื่อเอาไว้ว่าเห็นไหม ผมบอกว่า นะหยุดแสวงหาคำตอบเรื่องธรรมะ นะด้วยภาษาสมมติเพื่อบรรลุธรรม จิตหรือชีจิตหรือชีวิตที่นิ่งเงียบ คือธรรมะนะ คือธรรมะที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ฮะ พอผมพูดปุ๊บมันหยุดร้องเห็นไหมไอ้อ้าวอ้าวอ้าวน่ะ น่ะ ได้ยินไหมล่ะ นั่นเนี่ย ดังนั้นพูดให้คุณฟังเนี่ยคุณจงฟังให้เข้าใจเข้าใจแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเชื่อไม่ต้องยอมรับ ไม่ต้องปฏิเสธไม่ต้องสรุปแล้วก็ไม่ต้องสอนต่อมันไม่ได้อะไรหรอก อาจารย์แดงสอนธรรมะคุณไม่ใช่การเอาชนะคุณนะ ผมไม่เคยคิดเอาชนะใครแล้วไม่เคยคิดปรามาสใครคนมาเรียนธรรมะกับผมไม่ว่าจะในบ้านผมหรือนอกสถานที่ผมรักทุกคนถือว่าเราให้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็จบกันไปไม่ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณยังศีลไม่ครบเลยยังเป็นคนดีคนชั่วคนเลวต้องไปทำทานรักษาศีลต้องไปประพฤติปฏิบัติใหม่ ให้อยู่ในในศีลในธรรมผมไม่เคยไปยัดเยียดให้ใครผมผมผมจึงไม่เหมือนคนอื่นไงมันก็มีคนมาเหน็บแนมผมอีกว่าทำไมผมไม่สอนรักษาศีลไม่สอนทำบุญไม่สอนนั่งสมาธิเดินจงกรม โอ้ นี่คุณจะมาจัดระเบียบให้กับอาจารย์แดงไปเพื่ออะไรถ้าคุณอยากได้พฤติกรรมแบบนั้นมันมีสำนัก อีกเป็นหมื่นหมื่นสำนักที่เขาสอนอย่างที่คุณต้องการเนี่ยนะทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมทำสมาธิคุณก็ไปทำดิ คุณจะมาเสียงใส่ในคอมเมนต์ของผมทำไมวะคุณเขียนมาผมก็ลบทิ้งหมดอะ มันเป็นมลภาวะทางสายตามันเป็นความเชื่อแบบ จุดโต่งและยึดมั่นถือมั่นนะ เพราะคุณยังไม่เข้าใจคำว่าความหมายของภาษาสมมติมันไม่ได้มีอยู่จริงหรอก มันก็เปรียบเสมือนหมาแมวไม่เคยมีสมมติประมาณนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับคนเนี่ยหากหากบอกว่าไม่มีเลย เขาจะถามว่าอะไรที่ถูกบอกว่าไม่มี มันก็ยังชินถึงไม่มีมันก็ยังมีอยู่ว่ามีอะไรที่มันถูกบอกว่าว่าไม่มีมันจะดูเหมือนแม่งยากวุ่นวายหมดเลยเอาละครับท่านผู้เจริญครับ เรียนด้วยความรักและเมตตามาเรียนธรรมะกับอาจารย์แดงเนี่ยไม่ใช่มาทะเลาะกัน เออไม่ใช่การมาเอาแพ้ชนะกันไม่มีใครถูกใครผิดอะไรหรอกเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วเป็นแต่เพียงว่าถ้าเราอยากพบพุทธธรรมที่แท้จริงกี่นาทีแล้วเอ่ย นะว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรก็ต้องดอกอย่างนี้ก็ต้องเชื่อไปชั่วคราวจนกว่าจะรู้ความคิดตัวเองแล้วก็หมดสิ้นสงสัยมันง่ายๆง่ายๆแค่นี้หากยังใช้ภาษาเสวนาธรรมถามตอบมันมีความขัดแย้งไม่จบสิ้นไม่มีทางลงรอยกันได้เพราะหนึ่งฟังแล้วก็ปรุงแต่งปรุงแต่งไปเรื่อยถามว่าจิตคืออะไรสมาธิฌานญาณคืออะไรนิพพานคืออะไร คำเหล่านี้มันไม่เคยมีอยู่จริงหรอกคำว่าบรรลุธรรมมันก็ไม่เคยมีอยู่จริงทุกคำที่ผมพูดเนี่ยไม่เคยมีอยู่จริง แต่โปรดเชื่อชั่วคราวว่ามีจริงชั่วคราวในแค่ในแค่พูดในในวิดีโอนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องเข้าใจและไม่ต้องเชื่อกันต่อไปด้วยความรักและด้วยความรักและเมตตานะครับโปรดเข้าใจตามนี้แล้วไปดูคลิปอื่นเยอะๆด้วยนะครับด้วยความรักและเมตตากราบหนึ่งกราบสองกราบสามสวัสดีครับ